กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่โอนเหรียญค่าแก๊สนะครับ เข้าไปที่ตัว GPT COIN นะครับ ก็คือตัวกระเป๋า Wallet ของ GPT COIN คราวนี้คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมจะเข้าไปลงทุนครับ เมื่อผมมีเหรียญนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ในกระเป๋า GPT COIN แล้วก็ค่าแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เข้าไปที่ ตัวกระเป๋า GPT COIN กันเลยครับเมื่อผมเข้ามานะครับ หน้านี้จะเป็นหน้า Home นะครับ ผมจะไล่step Home ก็คือเราสังเกตที่เมนูหน้าจอด้านล่างนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว transaction นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Market นะครับ Market ก็คือไว้ดูเรื่องของ ที่มาของตัวผลลัพธ์นะครับ หรือผลกำไรนะครับ จากที่เรา ลงแพ็กเกจเล็กๆไปนะครับ ในการเปิดเพื่อให้ได้ User มาก็คือตัว 10 เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวแพ็กเกจครับ ตัวนี้ก็คือตัวแพ็กเกจนะครับ ก็มีให้เลือกระหว่าง 7 วันนะครับ จะมีอยู่ที่ 1%แล้วก็ตัว 60 วันนะครับ วันละ 1.2 จนถึง Compound Interest เนี่ยครับ ก็ 1.5 นะครับมาดูที่ กระเป๋า Wallet นะครับของ GPT COIN นะครับ ผมมีจำนวนเหรียญอยู่ที่ USDT อยู่ที่ 100 นะครับ แล้วก็เหรียญ BNB นะครับ ก็ในจำนวนที่น่าจะประมาณ 4-5 เหรียญนะครับ ผมก็จะเข้ามาตรง เมนูด้านล่างนะครับ ให้สังเกตเมนูด้านล่างนะครับ เมื่อท่านจะลงทุนก็มาที่ตัวคำว่าแพ็กเกจนะครับเป็นรูปคล้ายๆกับตัวหลอดไฟ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนมาเลือกจำนวนวันนะครับ ผมจะเลือกเอา 1.2%กันแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะใส่จำนวนนะครับ ใส่จำนวน ตัวเลขไปนะครับ ก็คือ 100 นะครับ พอใส่จำนวนตัวเลข 100 นะครับ ผมก็กด คำว่า start invest นะครับ start invest ปึ้งนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรากด confirm นะครับ ระบบจะให้เรากดคำว่า confirm เราก็กด confirm ครับ เมื่อ confirm นะครับ เขาก็จะให้ระบบจะแจ้งมาให้เราใส่ password ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ใส่ password แป๊บหนึ่งครับ เมื่อผมใส่ ตัว password เรียบร้อยนะครับ ผมก็กดคำว่า confirm ครับ ระบบก็จะคำนวณแล้วก็ขึ้นคำว่า success นะครับ ตัวเหรียญของเรานะครับ ก็ถูกนำเข้าไปลงทุนนะครับ เรียบร้อย เราก็ดูนะครับ วันที่เราลงทุนก็คือวันที่ 9 นะครับ เวลา 11.36 นะครับ ก็จะจบอยู่ที่ วันที่ 8 นะครับ 08 นะครับ ตรงนี้นะ ก็เพียงแค่นี้ครับ ในเรื่องของการลงทุนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดู เมื่อครบรอบ 24 ชั่วโมงนะครับ เหรียญของเราก็จะ เข้ามาอยู่ นะครับ ตรง ในนี้นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ก็เกิดการคำนวณนะครับ วันละ 1.2% นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่จะมา จอยนะครับร่วมทีมกับ ช่อง BonSong_Crypto นะครับ ก็ บอกได้เลยครับ ถ้ามีการต่อสายนะครับ auto นะครับ1สายนะครับ ท่านใดไม่มีทีมงานก็สามารถแบบต่อสายโดยอัตโนมัตินะครับ1สายอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดีๆนะครับ ในเรื่องของการลงทุน ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ